ฝ้าก็ยังเคลอะเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายเพื่อนก็แนะนำไปทำวิธีฝังเข็มนะคะ เขาถามมาว่าถ้าไม่หายภายในสองเดือน จะให้เงินคืนเป็นสองเท่า สวัสดีค่ะ ดิฉันการิมาเจดาค่ะ นักธุรกิจ Lachule จากนราธิวาสนะคะ ครั้งแรกก็คือหน้าคือเป็นฝ้าเต็มหน้าเลยล่ะค่ะ ทีนี้เพื่อนๆเขาแนะนำยี่ห้ออื่นก็ไปทุกยี่ห้อเลยค่ะ ไม่หายนะคะฝ้าก็ยังเคลอะเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายเพื่อนก็แนะนำไปทำวิธีฝังเข็มนะคะ ก็กลับมาสภาพเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เชื่อหรอกว่าว่าหน้าดิฉันจะดีขึ้น เขาบอกว่าให้ลองใช้ เขาถามมาว่าถ้าไม่หายภายในสองเดือน จะให้เงินคืนเป็นสองเท่า ก็คือลองใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ดูค่ะ ก็ใช้ไปประมาณสองอาทิตย์ก็เห็นหน้าตัวเองเปลี่ยนนะคะจากที่ว่าดำเป็นปื้นเป็นปื้นผิวมันแตกนะคะแตกว่าดำมั่งขาวมั่งเอ๊ะ น่าจะดีนะอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าเออก็ลองก่อน ทีนี้ก็มากินมากินด้วยทาน โฟร์จี ยิ่งทาน โฟร์จี ก็เห็นชัดเข้ามาอีกค่ะ ตอนนี้ก็คือใช้มาสองเดือนนะเดี๋ยวก็ ดีใจมากคือจะจะยอมรับว่าสภาพผิวตัวเองนั้น ดีจากเดิมเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้ทำให้มีกำลังใจสวยแล้วก็รวยด้วยเพราะมีรายได้เข้ามา อยากจะแนะนำกับพวกเราทุกคนมาหารายได้พิเศษ แล้วก็มาเติมเต็มความงาม หรือมาแก้ปัญหาที่ว่าใครเป็นฝ้าใครเป็นสิวก็ลองมากับ บริษัทลาชูเล่ค่ะ